สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ป่วนตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ชวนลั่นญัตติถูกต้อง ไม่ละเมิดสถาบัน เคยมีมาแล้วสมัยอภิสิทธิ์ยื่นซักฟอกสมัคร ชวนลั่น ผมต้องรับผิดชอบ ยันญัตติถูกต้อง ไม่ละเมิด เคยมีมาแล้วสมัยมาร์ค ยื่นซักฟอกสมัครที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลโดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระ สสพรรคพลังประชารัฐ นำโดยนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หรือวิปรัฐบาล นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ และนายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร ลุกขึ้นหารือ ถ้อยคำในญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่มีถ้อยคำเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการเมืองทันที นายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ กล่าวว่าวันที่หารือร่วมกัน ทางผู้นำฝ่ายค้านรับปากในที่ประชุม ว่าญัตตินี้ก็ไม่สบายใจและสะเทือนใจ ยินดีกลับไปแก้ไข แต่หลังจากออกนอกห้อง ผู้นำฝ่ายค้านได้รับโทรศัพท์จากดูไบ ให้บรรจุญัตติให้ได้ ดังนั้นเรื่องที่ผู้นำฝ่ายค้านโดนแทรกแซงจากต่างประเทศ ตนรับไม่ได้ หากวันนี้กล่าวถึงสถาบัน ตนก็จะขอปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักของประชาชนผมขอประท้วง จากนั้นนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ได้ขอประท้วงนายชวน โดยขอให้ทำหน้าที่เป็นกลาง เมื่อฝ่ายค้านพูดให้พูดเต็มที่ แต่ฝ่ายรัฐบาลท่านกลับให้พอได้แล้ว เพราะว่าวันนี้รัฐสภากลายเป็นเวทีหนึ่งที่เปิดให้จับจ้วงสถาบัน ดังนั้นขอให้ฟังฝ่ายรัฐบาลด้วย ด้านนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้ชี้แจงถึงกรณีการบรรจุญัตติ โดยระบุตอนหนึ่งว่าตนเป็นคนหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือในที่ประชุมร่วมกันกับทุกฝ่าย ว่าเนื้อหาในญัตติมีประเด็นอะไรที่มีข้อข้องใจหรือไม่ ซึ่งประเด็นอื่นไม่มีปัญหา แต่ประเด็นเกี่ยวข้องกับสถาบัน เราได้ยึดหลักรัฐธรรมนูญมาตราหกโดยได้ดูว่ามีข้อความใดล่วงละเมิดหรือไม่ คำตอบก็คือเห็นร่วมกันว่าไม่มี แต่เป็นการกล่าวหารัฐบาลที่รุนแรงเกี่ยวข้องกับสถาบัน จึงบอกในที่ประชุมในทัศนะของผมอยากขอให้ปรับปรุงข้อความนี้ ไม่ได้ขอให้แก้ แต่ท้วงด้วยความปรารถนาดีทั้งสองฝ่าย ว่า หากข้อความนี้ปรากฏ รัฐบาลคงไม่อยู่เฉย เพราะต้องชี้แจง และผู้กล่าวหาอาจตกอยู่ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาได้ จึงไม่ต้องการให้ทั้งสองฝ่ายเป็นจำเลยของประชาชน แต่ในที่สุดหากไม่แก้ไขตนก็บรรจุ เพราะญัตติไม่ผิดข้อบังคับ เมื่อยื่นญัตติผมก็ต้องบรรจุอยู่แล้ว ญัตตินี้ถูกต้องตามข้อบังคับทุกอย่าง เป็นสิทธิของผู้เสนอ คนประท้วงก็เป็นสิทธิ แต่ดุลยพินิจของประธานถึงที่สุด แต่ถ้าละเมิดมาตราหก ผู้นั้นจะไม่มีสิทธิอภิปราย ก็เป็นจำเลยของประชาชนด้วย เรื่องญัตติแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เราเคยมีญัตติเนื้อหาทำนองนี้มาแล้ว ในสมัยที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นผู้นำฝ่ายค้าน นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ เคยมีมาแล้ว เพียงแต่ถ้อยคำต้องไม่ละเมิดมาตราหก เรื่องนี้ผมบรรจุ ผมต้องรับผิดชอบ ถ้าวันข้างหน้าบังเอิญ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ผมก็ต้องรับผิดชอบ นายชวนกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ